สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบเกอร์นะ โอเคมาดูมุมนี้วันนี้ มาลื้อรถนะครับ <laughs> สาเหตุคือ ไอ้ขาจับกันสะบัดผมมันหักนะ แล้วเนี่ยมันก็มาโดน fairing ผมเนี่ยมันตีขึ้นมามาโดน fairing ผมเป็นรอยเลยนะ ก็เลยว่าเดี๋ยวเปลี่ยนขาจับใหม่นะครับผมก็เลยเอาเป็นของ RSV เลยนะ จะได้จบๆนะครับผม RSV ส่วนเจ้ากันสะบัดก็ยังเป็น Öhlins อันเดิมนะครับผม โอเคมา เราจะมาลื้อรถกันก่อนเลยนะ ผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะเพราะผมเคยสอนลื้อไปหลายรอบแล้วนะครับผมสำหรับ เจ้าวิธีการลื้อเจ้าเจ็ดห้าศูนย์นะ ใครอยากดูวิธีลื้อละเอียดละเอียดดูได้ในคลิปเก่าๆเลยนะครับผม อืม ไม่เข้าอีกแล้วทำไมล่ะเนี่ย ยังไงฮะงง ทำไมไม่เข้าหรือว่าให้ขันลงไปทั้งๆอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะมันก็ลงไปทั้งๆด้วนๆอย่างนี้เลยอ่ะ ถ้าไม่ลงผมจะเอาน็อตตัวเดิมมาใส่แล้วนะ <laughs> จริงนะ <laughs> ชักหงุดหงิดแล้ว
จะได้ไม่คลายออกนะ ใครมีปอนอยากขอปอนก็ได้นะครับ โอเคเอาให้แน่นเลยอ่ะต่อมา ต่อมาก็คืออันไหนอันนี้อันนี้ อันนี้คือใส่กับอันไหนอ๋อคือบูทอันนี้ ต่อกับอันนี้ใช่ไหมอ่ะ บูทนี้ต่อกับอันนี้ซึ่ง อ่ะจะเป็นลักษณะนี้ อือฮึอ่ะเดี๋ยวผมกลับหัวนี้ก่อน วันนี้ผมผมมันขูดกับตุ๊กตาแฮนด์คราวก่อนนะครับเพราะว่าขาจับมันไปขูดโดนนะแล้วผมไม่อยากให้โชว์รอยขึ้นมา เจ๊ไม่เป็นไรเดี๋ยว กลับได้ป่ะวะ เราต้องใช้อย่างนี้เหรอมันไม่เป็นรอย อ๋อเราต้องเป็นอย่างนี้ถูกแล้วเพราะว่ามันกลับไม่ได้ใช่ไหม ผมก็ต้องใช้ที่มันเป็นรอยขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรออ๋อก็คือต้องเป็นอย่างนี้ อ่าฮะ เดี๋ยวผมถอด นี่ก่อน น็อตตุ๊กตาแฮนด์นะครับผม โอเค นี่อาจจะดูผมงงๆหน่อยนะเพราะผมก็งงๆเหมือนกัน โอเค คือของ RSV จะยึดสองอันล่างนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเอาอันนี้ออกด้วย โอเค เบอร์หก แน่น แน่นนะครับพอดีไม่ได้ขันนาน เดี๋ยวผมค่อยๆถอดวางก่อนนะจะได้ไม่งงนะครับ แล้วก็ อะไรวะ งงเองแล้วทีนี้ อ่ะผมจะเอาตุ๊กตาแฮนด์ตัวนี้ โอเค เสร็จแล้วก็ ทำบูทสองอันนี้ น็อตที่เหมือนกันสองอันนี้ โอเค ถูกปะเนี่ย ถูกนะ ไม่ใช่กันสะบัดขูดอีกนะ มาดูนี่จัง โอเค ค่อยๆทำไปนะครับ โอเค ปิดไว้นะครับ อ่าฮะแล้วก็อันนี้ ผมจะใช้เป็นน็อตไทเทของผมนะ ขอประกอบกัน ดูนะว่าจะใส่ได้ไหมน่าจะได้นะ เดี๋ยวลองดู ก่อน เอามือขันกันนะครับ โอ้ นี่ก็เหมือนกัน เอ๊ะ ใส่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอา เอา เอาไม้ยางที่ใช้ลองไปกระเด็นไปไหนแล้วนะเดี๋ยวผมลองขันดูกันว่า ใส่ใส่ได้ใช่ไหม ใส่เดียวกันนะ ใส่เดียวกันใช่ไหม งั้นเสียดายนะน็อตไทเทแล้วนะเนี่ย ไม่น่าจะคนละไซส์แล้วนี่ นะดูคู่มือกัน คู่มือที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย คูณยี่สิบอันนี้คือ สองเจ็ดสิบแปดมิล ชึบ นี่ก็เท่ากันนี่นะ ว่าน่าจะใส่ได้นะลองดู แต่ว่าเป็นหัว torque หัว torque หัว torque ไซส์ไหนวะ โอเค ไซส์ไม่ได้พอดีมากด้วย ไม่เป็นไรขันไปก่อนแล้วค่อยไปขันแน่นที่ร้านเอาแล้วกันนะครับ ผมก็ลืมดูความยาวเลย เดี๋ยวค่อยสั่งใหม่ก็ได้วะโอ้ยเซ็งเลย ผมก็ลืมนะว่าน็อตมันยาวไม่เท่ากันอ่ะ นี่มันยาวแค่นี้นะ ยาวเท่าไหร่วะสามสิบหัวหมุด ใช่ยาวสามสิบหัวหมุดโอเค เดี๋ยวค่อยหามาเปลี่ยนนะ วิ่งสั่นแน่เลย ขันให้แน่นนะครับผม
ทำไมมันมีเสียงมันน็อตมันอึดอัดอึดอัด โอเค เสร็จแล้วนะครับ อ่ะโอเควันนี้ผมก็เปลี่ยนขาจับกันสะบัดคร่าวๆประมาณนี้นะ ก็เหมือนฟังดูผมเปลี่ยนไปผมบ่นไปแล้วกัน <laughs> เพราะผมก็คาใจอยู่ทำไมมันถึงหักนะครับผมผมก็เซ็งเหมือนกันนะ แต่นี้ก็ช่างมันนะครับก็เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว โอเคยังไงเพื่อนๆก็ลองเช็คดูดีๆนะว่าขาจับกันสะบัดตัวเองน็อตมันมีปัญหาหรืออะไรไหมของผมไม่เคยไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะตั้งแต่ใส่เสร็จอะแล้วอยู่ๆมันก็หักนะครับ โอเคยังไงวันนี้ผมฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็กดติดตามกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ อ่ะ ใครสนใจ service Bigbike อะไรยังไงทักมาพูดคุยสอบถามราคาได้นะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะไม่ได้ทำแค่เจ็ดห้าศูนย์นะครับผม ยังไงผมฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะสวัสดีครับ